หรอก นะครับ อ่ะมา เริ่มเลยนะครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับ ก็ในสัปดาห์ที่แล้วนะครับ เราก็พูดถึงเรื่องของ ระบบ
เออ
เนาะแล้วก็ความสัมพันธ์ระหว่างวิทยาศาสตร์ แล้วก็คณิตศาสตร์กับเทคโนโลยีนะครับ แล้วก็พูดถึงเรื่องของระบบว่าระบบมันมีกี่ยุคกี่สมัยนะครับ แล้วก็ผลกระทบทางด้านบวกทางด้านลบเป็นยังไงนะครับ ใครที่จดไม่ทันครูคิดว่าน่าจะไม่ต้องจดหรอกก็แคปหน้าจอไปเลยก็ได้ง่ายดีนะครับ แล้วก็เปิดมาครูจะสอบนะครับ
เย่
สอบออนไลน์นี่แหละ สอบในห้องนะครับ ก็เดี๋ยวจะสอบ สัก10 ข้อก็พอแล้ว ไม่สอบเยอะหรอกนะครับ แล้วก็นะครับ วันนี้นะครับ เอ้ยเดี๋ยวขอย้อนก่อนสัปดาห์ที่แล้วครูให้ทำอะไรบ้างนะครูให้ทำใบงานใช่ไหมครับ ให้ทำใบงานในเรื่องของ อะไรบ้างอะจำไม่ได้แล้ว ใครจำได้บ้าง
จำได้แต่ครูให้จด
หม้อหุงข้าวปะ
อ๋อ เฮ้ยอ๋อสัปดาห์ที่แล้วยังไม่มีใบงานนี่ใช่ไหม สัปดาห์ที่แล้วเรียนไปเฉยๆนะครับ แล้วก็สัปดาห์ก่อนจะให้ทำไอ้หม้อหุงข้าวไอ้เครื่องปรับอากาศอะไรนั่นน่ะ นะครับ
วัด
ที่ให้เอามาส่งตั้งแต่นู้นก็มีคนเอามาส่งบ้าง คนที่ยังไม่ต้องเอามาส่งเอ้ยไม่ใช่ คนที่ยังไม่เอามาส่ง ให้ถ่ายรูปนะครับ ไปโพสต์ในกลุ่มได้เลยนะครับ มันก็จะมี หน้าอยู่ในนั้นอยู่แล้วนะครับอ่ะมาเริ่มสำหรับวันนี้นะครับ
ซูมครูซูม
อะไรซูม
ซูมสิ ซูมได้ไหมมันมองไม่ค่อยเห็นมันตัวหนังสือไม่ชัดเดี๋ยวหนูจดไม่รู้เรื่อง
ครูก็ขยายเต็มที่แล้วนะ ได้ยัง
หนูคงจะพยายามเห็นนั่นแหละโอเค
นะครับ ก็ <laughs> วันนี้นะครับจะมาพูดถึงเรื่องของสาเหตุในการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีนะครับ สาเหตุในการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีนะครับ จะแบ่งออกเป็นทั้งหมด 5 สาเหตุหรือ 6 สาเหตุหรือว่า 7 สาเหตุก็แล้วแต่พวกเราเลยนะครับ แต่ว่าครูจะยกตัวอย่างมาแค่ 5 สาเหตุนะครับ สาเหตุของการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีนั้นนะครับ ย่อมเกิดจากคนทั้งนั้นเลยนะครับ สาเหตุแรกนะครับในการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีก็คือ ความต้องการของมนุษย์ที่เปลี่ยนไปตลอดเวลาที่มีความต้องการเพิ่มขึ้นตลอดเวลานะครับ แล้วก็ปัญหาของมนุษย์เนี่ยที่มีเพิ่มขึ้นทุกๆวันเลยนะครับซึ่งเป็นสาเหตุที่จะมาเปลี่ยนทำให้เทคโนโลยีนั้นเปลี่ยนจากแบบไม่ดีกลายเป็นดีขึ้นหรือจากแบบดีขึ้นอาจจะกลายเป็นแย่ลงก็ได้นะครับนี่คือสาเหตุแรกของการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีคือ ปัญหาและความต้องการที่เปลี่ยนไปนะครับสาเหตุที่2นะครับก็คือความก้าวหน้าของวิทยาการหรือว่าความก้าวหน้าของเทคโนโลยีที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นที่มีความก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นนะครับ อันนี้ตัวหนังสือมันเล็กไปใช่ไหมเนี่ยหรือว่ายังไง
เด็กค่ะ
เล็กเหรอ
อีวุ้นมันตาไม่ดีครู
มันขาวครูมันมองไม่ชัด
แชทแต่กับผู้บ่าวเป็นจังซี่ล่ะ
โอ้ยเนาะ
อ๋อเดี๋ยวเพิ่มข้อความให้แป๊บหนึ่ง
เห็นไหมน่ะครูมันเอ้ยต้องตัวอย่างนั้นแหละปะโถ
เข้าใจ
ห่วงไว้ทำไมพื้นที่ตั้งเยอะ
นะ นะครับในข้อที่2นะครับก็คือความก้าวหน้าของวิทยาการนะครับความก้าวหน้าของวิทยาการนั้นคืออะไรก็คือ เทคโนโลยีที่มันเปลี่ยนแปลงไปนั่นแหละว่ามันมีความก้าวหน้าที่เพิ่มมากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็น ความเร็วของอินเทอร์เน็ตที่แรงขึ้นความจุของโทรศัพท์ที่เพิ่มมากขึ้นกล้องที่ชัดมากขึ้นนั่นคือความก้าวหน้าของเทคโนโลยีหรือว่าความก้าวหน้าของวิทยาการนะครับ ต่อไปนะครับ บริบทของเศรษฐกิจและสังคมนะครับ บริบทของเศรษฐกิจและสังคมนั้นนะครับก็จะพูดถึงเรื่องของ เศรษฐกิจที่เปลี่ยนแปลงไปรวมไปถึงสังคมที่เปลี่ยนแปลงไป คิดดูว่าสมัยเดี๋ยวคุณถามก่อนยุคที่พวกเราอยู่ตอนประถมอ่ะมี Facebook ใช้กันหรือยัง
มีค่ะแต่ว่า
มี
ยังค่ะ
มีค่ะ
สรุปมีหรือยัง
ของหนูอะยังมีรุ่นหนูปีเดียว
มีเลย
มีหนูมี
มันน่าจะมีแล้วแหละเพราะว่าสมัยที่ครูอยู่ตอนม.5 Facebook ก็มาแล้วซึ่งย้อนไปกี่ปีก็ไม่รู้ไม่อยากนับเลยนะครับ
มาตั้งแต่อยู่ป.3แล้วมั้งครู
นั่นแหละซึ่งบริบทของสังคมมันเปลี่ยนแปลงไปนะครับทำให้คนเราเนี่ยย่อมหาอะไรที่มันตอบสนองกับเศรษฐกิจและสังคมนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับการมาของ Facebook สื่อสังคมออนไลน์สื่อโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับรวมไปถึงเศรษฐกิจที่เปลี่ยนแปลงไปจากเมื่อก่อนมีไหม Food Panda Grab มี Shopee ไหม ไม่มีนะครับแต่ในปัจจุบัน Shopee Lazada โอ้โห เป็นอะไรที่ร่ำรวยมหาศาลมากนะครับ และต่อไปนะครับ บริบทเรื่องของสิ่งแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับ ภาวะโลกร้อน ข้อจำกัดของสิ่งแวดล้อมไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเอ่ยไฟฟ้าเอ่ย น้ำเอ่ยพืชเอ่ยผักผลไม้พวกนี้นะครับล้วนแล้วแต่เป็นบริบทของสิ่งแวดล้อมที่เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยี รวมไปถึงบริบทของวัฒนธรรมที่เปลี่ยนแปลงไป วัฒนธรรมที่เปลี่ยนแปลงไปก็คืออะไร เมื่อก่อนวัฒนธรรม เวลาคนถ่ายรูปครูถามหน่อยสมัยประถมเวลาเราถ่ายรูปอัพเฟซเนี่ยเราใช้ฟิลเตอร์กันไหมครับ
ไม่ค่ะ
ไม่เคยมีนะครับ เพราะว่าตอนนั้นเทคโนโลยีมันยังไม่มีฟิลเตอร์ แต่วัฒนธรรมในตอนนี้เป็นไง ถ้าจะถ่ายรูปทีนึงนี่ฟิลเตอร์มาเป็นร้อย แต่งภาพประมาณ10แอปกว่าจะลง Facebook ได้แต่ละทีนะครับ ถ่ายรูปมา 3,000 รูปเลือกได้รูปเดียวนะครับ นั่นแหละคือวัฒนธรรมในการใช้ชีวิตในการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีนะครับ ซึ่ง 5 ข้อนี้นะครับก็เป็นหลักๆเนาะเป็นสาเหตุหลักๆของการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยี ใครจดไม่ทันแคปรูปเอานะจ๊ะ ไปแล้ว ทีนี้นะครับพูดถึงเรื่องของกระบวนการของเทคโนโลยีนะครับ ไม่ใช่ขอโทษ พูดถึงเรื่องของการทำงานของระบบเทคโนโลยีนั้นนะครับ การทำงานของระบบเทคโนโลยีเขาจะพูดถึงเรื่องของระบบใหญ่แล้วก็ระบบย่อยนะครับ ซึ่งอันเนี้ยไอ้พวกเราได้ทำไปในใบงานแรกแล้วแหละนะครับ คำว่าระบบหมายถึงอะไร เดี๋ยวครูถามก่อนดีกว่า เดี๋ยวถามใครว่าเสื้อแดงสะสีพิมพ์ สะสีพิมพ์อยู่ไหมครับ
ยีพริม
พริม น้องพริม
นกโดนตัดปีก นกตัดปีก
อะไร <laughs> โวยวายอยู่คนเดียวเนี่ย
อะไรแม่
สาสีพิมพ์อยู่ไหมไม่เนียนนะครับไม่เนียนเงียบนะครับ3 2 1
นกโคไม้นกโค
โอ้โห
ที่คุณ
โอ้โหโอ้โหอเนกเอ้ย
วิ
แกมากับพายุหรือเปล่า
<laughs> ใคร
ไอ้แพรครับไอ้แพรไอ้แพร ไอ้แพรอยู่ไหม
จิอยู่นะ
อยู่ค่ะ
เออ น้องแพรครับน้องแพรระบบหมายถึงอะไรครับ
ไว้ต้อง Google แล้วมั้ง
ไม่ต้อง Google ก็ได้หรอก เปิด
จะไป Google แล้วเนี่ยกูเรียนกับครูต้อง Google พร้อม
ครูหนูมองไม่เห็นอ่ะ
เอาก็ให้ตอบตามที่เราเข้าใจคำว่าระบบคืออะไรเอ่ย
เฮ้ยคืออะไรนะ คืออะไรเนี่ย
ระบบคือ
คืออะไรอ่ะ คือ ไม่รู้หนูยังไม่รู้นะ
ครูหนูว่า
อะไรนะ
หนูไม่รู้อ่ะ
น่าสงสารจังเลยนะครับขวัญนภาคอมโบครับระบบคืออะไร
โหลโหลโหล
เหรอ ระบบหมายถึงอะไรครับ
ไม่มี ไม่มีพายุเข้าครู
เอ๋เนียนเนียนเกิน ระบบหมายถึง
แป๊บแป๊บ
เนี่ยแกแค่เปิดดูหน้าจอครูแกก็เห็นแล้วเนี่ย
เนี่ยไม่ต้องแป๊บเออใช่ปะ
มองไม่เห็น
กระบวน การเปล่าอ่ะ
โอ้ยตายแล้ว
ครูถามใครอ่ะ
ใช่
ระบบก็คือแบบว่า
อันนี้นี่เต็มจอปะ
เหมือนแบบ ครูฟังปะเนี่ย
เขาบอกว่า
ฟังอยู่ฟังอยู่
เปล่าอ่ะ
มันก็เป็นสิ่งที่มันเป็นแบบมันเหมือนเป็นกลุ่มกลุ่มแล้วก็จัดระบบกันอะ
อืม
เออ
เป็นระเบียบ
ระบบเอาง่ายๆระบบก็คือองค์ประกอบต่างๆที่รวมตัวกันอยู่อะนะครับระบบก็คือ
เห็นปะ
ยกตัวอย่างเช่นนะครับห้องม.4/1 ก็เป็นหนึ่งระบบที่ประกอบไปด้วยองค์ประกอบต่างๆองค์ประกอบนั้นก็คือระบบย่อยนะครับที่ระบบย่อยของม.4/1 คือใครครับ ระบบย่อยของม.4/1 คือใคร
คือนักเรียนเหรอ
ถูกต้องก็พวกแกนั่นแหละเพื่อนๆที่อยู่ในห้องเขาเรียกว่าระบบย่อยส่วนระบบใหญ่ก็คือม.4/1 ทั้งห้องรวมตัวกันเป็นระบบนั่นคือระบบนะครับระบบก็คือสิ่งที่อยู่รวมกันเป็นองค์ประกอบนะครับเพื่อที่จะทำให้บรรลุเป้าหมายหรือว่าภารกิจนะครับซึ่งระบบใหญ่เนี่ยจะประกอบไปด้วยระบบย่อยที่เป็น ส่วนประกอบต่างๆนะครับทำงานกันโดยอิสระยกตัวอย่างให้เห็นนะครับก็คือพูดถึงรถยนต์ระบบใหญ่ก็คือรถยนต์หนึ่งคันคือระบบใหญ่ ส่วนระบบย่อยของรถยนต์มีอะไรบ้างมีพวงมาลัย มี เกียร์มีเพลามีล้อมีเครื่องยนต์มีช่วงล่างมีเบรก ก็คือมันเป็นองค์ประกอบของ รถยนต์นั่นแหละเขาเรียกว่าระบบย่อยนะครับ โอเคไหมพอจะเข้าใจคำว่าระบบไหม ฮัลโหล
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
<laughs> โอเคระบบคือก็คืออะไรก็ตามที่มันเป็นรวมตัวกันเป็นการทำงานที่มันรวมตัวกันเช่นรถยนต์จักรยาน ทีวีคือทุกอย่างคือระบบนะครับแต่ระบบย่อยก็คืออุปกรณ์ของมันน่ะชิ้นส่วนของมันที่อยู่ ในตัวระบบนั้นทีนี้ครูถามเพื่อความมั่นใจ อนุชิตครับ อนุชิตเสื้อขาวที่ไม่เข้าเรียนชั่วโมงที่แล้วครับ
โอ้โหเพิ่งตื่นครับ
โอเค <laughs> ครูถามหน่อย ระบบ ของโทรศัพท์มือถือเนี่ยมีระบบย่อยอะไรบ้างครับ
เอ่ม
โทรศัพท์มือถือมีระบบย่อยอะไรบ้าง
ระบบย่อย ข้อมูลโทรศัพท์เหรอคะครู อีบุญเขาไม่ได้
แอปพลิเคชันครับ
เราไม่ได้ถามมึงอีวุ้น
ประกอบไปด้วยแอปพลิเคชัน
เอาเหรอ
อะไรอีก
ให้กูขอ
ไข่วะปิดลำโพงดิ ไม่ปิดไมค์
เออใช่
อนุชิตบอกว่ามีแอปพลิเคชันใช่ไหม
ครับ
โอเคทีนี้ครูถามต่อใครอยู่ข้างธนัชชาครับธนัชชาระบบย่อยของมือถือมีอะไรบ้าง
นะครู
ระบบย่อยของมือถือมีอะไรบ้างครับ
ระบบย่อย
เพื่อนบอกว่ามีแอปพลิเคชัน มีอะไรอีกที่มันเป็นระบบย่อยของมือถือ <laughs> จะร้องไห้แล้วเนี่ย
เย้
มีอะไร ที่มันเป็นส่วนประกอบของมือถือครับ 3 2 1อะไรนะ โอเคผ่านคุณหลับแล้วโอเคนะครับ ส่วนที่เป็นระบบย่อยของมือถือนะครับก็ไม่ว่าจะเป็นหน้าจอลำโพงไมโครโฟนซิมการ์ดแบตเตอรี่ พวกนี้คือระบบย่อยของมือถือนะครับก็คือเป็นส่วนประกอบของระบบใหญ่นั่นเองนะครับ ซึ่งเดี๋ยวพวกแกมาเรียนอยู่โรงเรียนฉันจะถามทุกคนเลยนะครับถามไม่ให้ตั้งตัวซะด้วยนะครับ โอเคต่อนะครับระบบย่อยนั้นนะครับก็ยังจะมีระบบที่มันย่อยลงไปอีกนะครับ ก็คือเราก็จะเอาระบบย่อยแรกมาย่อยลงไปอีกนะครับเพื่อที่จะให้รู้ถึงรายละเอียด ยิ่งระบบย่อยมีเยอะเท่าไหร่นะครับเราก็จะรู้รายละเอียดของระบบนั้นๆได้ดีมากยิ่งขึ้นเวลามันเกิด พังขึ้นมาหรือว่ามันเกิดความเสียหายขึ้นมาเราก็จะได้แก้ได้ตรงจุดใช่ไหม ถ้าสมมติ ครูบอกว่า เนี่ยรถยนต์ครูเป็นอะไรไม่รู้เนี่ย เครื่องยนต์มันมีข้อผิดพลาดเราจะรู้ไหมว่าอะไรบ้างที่อยู่ในเครื่องยนต์ เราจะทราบได้ก็ต่อเมื่อเราย่อยระบบของเครื่องยนต์ลงมาอีกทีใช่ไหมครับ
เด็ก
นั่นแหละนะครับก็คือระบบแล้วก็คำว่าระบบแล้วก็ระบบย่อยนะครับ ทีนี้นะครับพูดถึงระบบทางเทคโนโลยีที่เราได้ทำไปแบบใบงานที่1นั่นแหละนะครับระบบทางเทคโนโลยีนั้นก็จะมีอยู่3องค์ประกอบหลักแล้วก็2องค์ประกอบย่อยนะครับ ระบบทางเทคโนโลยีก็คือจะมีตัว input ซูมให้ดู มี input นะครับหรือที่เรียกภาษาไทยว่าตัวป้อนนะครับ มีกระบวนการหรือที่เรียกภาษาอังกฤษว่า process นะครับแล้วก็มีผลผลิตที่เรียกว่า output นะครับหรือว่าผลลัพธ์ที่เรียกว่า output แต่ระบบทางเทคโนโลยีก็ต้องมีตัวเสริมขึ้นมานะครับก็คือ ทรัพยากรทางเทคโนโลยีนะครับแล้วก็ปัจจัยเอื้อที่ขัดขวางต่อเทคโนโลยีนะครับรวมไปถึงการ feedback กลับไปด้วยนะครับซึ่งระบบตรงนี้นะครับครูได้สอนวันนั้นแล้วเนาะว่า input คืออะไร process อะไร output คืออะไรนะครับ ถ้าสมมติครูถาม น้องนอนไม่หลับ มันเพิ่งมา
ว่า ไป
น้องนอนไม่หลับ อยู่ไหมครับ
ก็ น้องค่ะครู
อะไรนะ
น้องจะได้นอน ก็ต้องทุบน้องค่ะ น้องจะได้นอนหลับ
<laughs> น้องนอนไม่หลับอยู่ไหมครับ
ใครอะครู
เดี๋ยวครู
อ๋อมา
เนี่ยคนเนี้
มา
ย
ชื่อมาม่าค่ะครูมาม่า
ไวไว ไวไวอยู่ไหม
ดีมาก อยู่ค่ะ
ไวไวถ้าสมมติครูถามว่านะครับสมมติครูถามว่า รถยนต์ มีถ้าเทียบรถยนต์กับกระบวนการทางเทคโนโลยีนะครับตัวป้อนของรถยนต์คืออะไรครับน้องไวไว
ค่ะคน
ตัวป้อนของรถยนต์คืออะไรครับ
เป็น ตัว
น้องไวไวอยู่ไหมเอ่ย น้องมาม่า
มาม่ามาม่ามาม่า
ตัวป้อนก็คือสิ่งอะไรก็ตามที่เติมเข้าไปในรถเนี่ย ทำให้มันเกิดกระบวนการของรถยนต์เนี่ย ตัวป้อนมันคืออะไรเอ่ย มีใครจะช่วยน้องมาม่าไหมครับ น้องไนท์น้องไนท์ช่วยน้องมาม่าหน่อยครับ ฮัลโหล เอาเน็ตครูไม่ดีเหรอหรือว่าพวกแกไม่ได้ยินเสียงครูเหรอหรือว่ายังไง
ได้ยินค่ะ
กูไม่กล้า
อ่ะตัวป้อนของรถยนต์คืออะไรเอ่ยอะไรที่ทำให้รถยนต์เคลื่อนที่ได้ทำให้รถยนต์สตาร์ทได้
น้ำมัน
น้ำมัน
เออโอเคนะครับตัวป้อนของรถยนต์คือน้ำมันกระบวนการของรถยนต์ก็คือ
พลังงาน
ก็เมื่อน้ำมัน
พวงมาลัย
ใช่กระบวนการของมันก็อาจจะเป็นพ
กระบวนการของมันก็อาจจะเป็นพ
วงมาลัยที่หมุนในขณะที่ขับรถ
วงมาลัยที่หมุนในขณะที่ขับ
รถยนต์สตาร์ทติดนะครับการขับเคลื่อนของรถยนต์นั่นคือกระบวนการส่วนผลลัพธ์ของรถยนต์ก็คือ การทำให้รถยนต์เดินหน้าไปข้างหน้า
รถยนต์เดินหน้าไป
หรือว่ารถยนต์วิ่งได้นะครับ
โอ๊ย ทำไม เลยคะ
ส่วน feedback กลับของรถยนต์คืออะไร feedback กลับคือความ
เร็ว
เออความเร็วนะครับที่มันมีนะครับ นั่นแหละก็คือกระบวนการที่ มันเปรียบได้ทุกอย่างเลยนะบนโลกใบนี้ของคำว่าระบบทางเทคโนโลยีนะครับ ทีนี้นะครับสุดท้ายสำหรับวันนี้นะครับ พูดถึงเรื่องของกระบวนการของเทคโนโลยีนะครับซึ่งกระบวนการของเทคโนโลยีนั้น จะแบ่งออกเป็นทั้งหมด7กระบวนการนะครับในการที่เราจะสร้างเทคโนโลยีขึ้นมาสักหนึ่งอย่างเนี่ยมันก็จะมีทั้งหมด7กระบวนการในการสร้างเทคโนโลยีนะครับ กระบวนการแรกก็คือคล้ายๆกับโครงงานนะครับไอ้ตัวเนี้ยกระบวนการแรกก็คือการระบุปัญหาหรือความต้องการนะครับการระบุปัญหาหรือความต้องการก็อย่างที่บอกนะครับ เราจะต้องหาปัญหาก่อนหรือความต้องการอะไรก่อนที่เราจะมาสร้าง เทคโนโลยีนะครับ ทีนี้พอเราได้ปัญหาหรือว่าความต้องการเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ทำการรวบรวมข้อมูลนะครับที่เกี่ยวข้องกับการแก้ไขปัญหาการรวบรวมข้อมูลนั้นจะเอามาจากไหนก็คือการรวบรวมข้อมูลนั้นก็เป็นการอ่านตามเว็บไซต์ต่างๆตามงานวิจัยต่างๆนะครับต้องเป็นการรวบรวมมาจากว่าเฮ้ยวิธีในการสร้างเครื่องกำจัดขยะ
ทีนี้
มาจากเว็บไซต์นี้ หรือว่ามีคนทำวิจัยเกี่ยวกับการสร้าง การกำจัดขยะอะไรแบบนี้ก็คือการรวบรวมข้อมูลก็คือได้มาจากงานวิจัยหนังสือเว็บไซต์ต่างๆนะครับ ทีนี้พอเราไปรวบรวมข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็มาเลือกวิธีในการแก้ไขปัญหา คือเลือกเอาวิธีที่เขาทำมาแล้วอ่ะเอาวิธีที่ดีที่สุดมาทำเป็นของเรานะครับ พอเลือกเสร็จแล้วปุ๊บเราก็ต้องมาออกแบบว่าเราจะทำวิธีการแก้ไขปัญหานี้แบบไหนให้มันดีที่สุด นะครับ รวมไปถึงพอเราออกแบบเสร็จแล้ว เรานำไปทดลองทดสอบนะครับ แล้วก็นำไปปรับปรุงและประเมินและสุดท้ายมานำเสนอ ซึ่ง 7 ขั้นตอนนี้นะครับ พวกเราจะได้ทำอยู่ประมาณม.5 ถึงม.6 นะครับ ก็คือเป็น 7 ขั้นตอนในกระบวนการของเทคโนโลยีที่จะใช้ทำโครงงาน หรือว่าทำอะไรก็ตามเพื่อมาแก้ไขปัญหานะครับ ทีนี้นะครับวันนี้นะครับ พวกเราจะต้องนะครับ เข้าไปในกลุ่มแล้วก็ยูใส่เหรอนี่เข้าไปในกลุ่มนะครับ แล้วก็ไปทำใบงานที่2นะครับ สาเหตุของการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยี คลิกเข้าไปปุ๊บนะครับ จากนั้นให้ใส่ชื่อสกุลเลขที่นะครับบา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 แล้วก็เลือกห้องนะครับ กดถัดไป ไปเติมคำตอบให้เรียบร้อยมีทั้งหมด7ข้อ โอ้กูลืมอันสุดท้าย มีทั้งหมด7ข้อนะครับ ไปเติมคำตอบมา ไม่ว่าคุณจะหามาจากไหนก็ตามนะครับคุณเติมเสร็จเรียบร้อยแล้วคุณกดส่งนะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นกระบวนการนะครับ ง่ายนะ
เย้
โอเคนะครับ
เย้
แล้วก็นะครับ
เย้